กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้บ่าวแอม เลาะทุ่ง15เดินทางไปติดตามตัวเลขกับแม่บุญยั่งครับท่านผู้ชมเนาะงวดที่ผ่านมานี่6161แสนแตกครับท่านผู้ชม งวดนี้ฝันดีต่องวดอีกแล้วครับ FC เนาะ ฝันว่าได้กำคองูจงอางใหญ่ครับท่านผู้ชม งูจงอางนี่ตัวซ้ำแขนพี่ละครับท่านผู้ชมหัวบักใหญ่เลยครับหัวงูใหญ่ครับ FC เนาะ สิมากัดแม่บุญยั่งครับแม่บุญยั่งก็จับข้อไว้ทันทีแหละครับ FC เนาะ ที่สำคัญนี่ เพิ่นแปลเป็นเลข3ตัวไปฝาก FC นำครับเนาะสิเป็นเด็ดๆตัวไหนครับแม่บุญยั่งนั่งถ่ายอยู่ข้างบ้านครับไปรับชมรับฟังกันครับ สวัสดีครับคุณแม่บุญยังสวัสดีคร
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ สวัส
ับ
ะคุณแม่บุญ
ดีค่ะสวัสดี
มา
ยังสวัสดี
ค่ะ
ตามอีก
ค่ะ
ครั้งหนึ่งเนาะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะ
งวดวันหันเข้า61เนาะครับ
ค่ะ เขา61ค่ะ
เข้า61ครับเลขแม่บุญยังฝันเกี่ยวแกกับลูกชายตกน้ำตายเนาะ
ค่ะค่ะ
ครับผมลูกชายนี่อายุ26ปีกับแปลเป็นเลข261เพราะว่าน้ำกับน้ำหนึ่ง
น้ำหนึ่ง
ครับผม ตัดเลนก็ถือว่ามีโชคครับ FC
ค่ะค่ะ ค่ะ
ฝันดีต่องวดเนาะครับคุณแม่
ค่ะฝัน
ครับเว้าสู่ฟังหนะครับฝันแนวไหนครับ
ค่ะ ก็วีกนี้ก็ฝันว่างูจงอาง
จงอางเลยบ่ครับเนี่ย
ค่ะ งูจงอาง งูพิษ มันสิมากัดนะ มันก็เลื้อยๆๆๆๆมาก็เลยกำคอมัน
ครับผม
เอิ้นกำคอมันแล้วก็เอิ้นเขามา มาตีให้แหน่ มาฆ่าให้แหน่ว่าหมู่ก็มาแล่นมา มาตี
ครับ
ตีมัน ตีมันก็ตาย ตายบัดนี้เรากำนี่คือจั่งอั่นน้ำอิหยังมันออกมาใส่มือเราหั้นนะ
ครับผม โอ้ยก็สิพิษมันน่ะ
มันคือปวดคือแสบ คือเจ็บแท้น้อพะนะ
ครับ
อั่น มันคือจั่งมันตายแล้ว เพราะว่าก็เลย อั่น สะเดิดตื่น
ครับ
นั่นล่ะ ก็ ฝันบ่ยาว มื้อนี้ฝันบ่ยาว ฝันอยู่ว่านี่ล่ะ ก็ตีตายในงูน่ะก็ตาย
งูก็ตาย
แต่ว่ามันมี อั่น น้ำมีหยังออกมาใส่มือเจ้าของอยู่หั้นนะ ว่ามันเจ็บมันคือแสบว่าซั้นดอก
โอ้ยพิษมันเนาะ
จ้า ความหมายนะในฝันหั้นนะ
ครับผม
น้ำไหลออกมาจากปากมัน
ครับ น้ำไหลออกมาจากปากงูเลย
ค่ะ เจ็บปวดใส่มือนี่นะใส่มือเนี่ย
ครับเนี่ยสิมีหนึ่งอีกได้ในน้ำก็น้ำหนึ่งเนาะครับเนาะ
จ้า มันเป็นน้ำไหลออกมา
น้ำ น้ำหนึ่งกับ
น้ำ
พิษมันน่ะล่ะเนาะ
ค่ะ
พิษมันเป็นน้ำ
คือในฝันคือความหมายเดะ
ครับ
น้ำมันออกมาจากปากมัน มันไหลเต็มมือบัดนี้ปวด้แสบ
โอ
เจ็บแสบหั้นนะ
แสบมือเลย
ค่ะ แต่ว่ามันตายแล้วเดะ
ครับ
ตาย งูนั่นตาย
งูตายแล้ว
ค่ะ งูตาย
กำข้องูกำนี่ก็เก้าแล้วล่ะครับ FC
ค่ะ กำคอเลย
ครับ กำข้อข้อก็เก้าคือเก้า น้ำนี่หนึ่งครับ
อืม
สิเป็น91ก็ได้บางหันมัน 61แล้ว
งู งู
งูก็เจ็ด แม่นบ่ครับ FC
ค่ะ งูกับเจ็ด
เอาให้แม่ บุญเหลือเฮาแปลไปฝาก FC เนาะครับเนาะ
ค่ะ
บุญยังค่ะแม่บุญยัง
เออ
แม่บุญยังค่ะค่ะ
แม่บุญยังขอโทษขออภัย
ๆ ๆ ๆ
บุญยังกับบุญเหลือก็อันเดียวกันเนาะ
ค่ะค่ะ
บุญเหลือก็คือเหลือบุญยังก็คือบุญก็ยังคือเก่าครับผม
งู ค่ะคุณแม่ก็ว่างูเป็น 7 นี่แหละ
งูก็เจ็ด
กำก็ 5 ไอ้มือนี่ก็ 5 เนาะ
เออมือหาก็ได้ครับมันเป็นหา
มือ 5
ครับผม
ก็แล้วแต่นะ กำก็
อืม
9 แต่ว่า
แม่บุญยังนี่แปลเป็นตัวไหนครับเป็นห้าบ่
แปลเป็น 7 5นี่แหล้วงูก็ 5 กำก็เก้า โอ๊ย กำก็เก้าบ่ หรือสิเอา
กำ
อั่น งูเป็น 7ก็ได้
ครับ
75บ่
ครับ
ตาย
75
ว่างหั้นมัน 79
ครับ
มัน 75มาจาก
ครับ
หรือว่า 759ก็ได้
อ่ะ759เนาะ
เนาะ
ครับ
กำก็เก้าเดะ
759
ครับกำกับเก้า
มือก็ห้า
ครับ
งูก็เจ็ด
งูกับ 7น้ำกับ1
บ่แน่เดะ ค่ะ น้ำก็หนึ่ง เอาใส่กันหมุนเอา
อ่ะ751นำแน่ครับ
ค่ะ 751
ครับ
759
ครับผม
ได้ค่ะ
อายุของคุณแม่จักปีล่ะครับ
47ค่ะ
อายุ47ปีครับแม่บุญยังครับท่านผู้ชมขอให้รวยต่องวดเนาะครับคุณแม่เนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันบ่ได้ตอดมือตัวล่ะครับ
บ่ได้ตอด แต่ว่ามันมีน้ำออกมาเฉย
เออแต่มือน้ำออกมาซื่อๆครับ
บ่ได้กัดบ่ได้ตอดเดะ
งูตายบ่
งูตายก็เป็นศูนย์อยู่แล้ว
งูตายเดะ
ค่ะ
ตายก็ศูนย์นั่น
ค่ะ ตาย
เปได้หลายตัวแต่ละคือครับ
ได้หลายตัวเดะ
ค่ะ
เอาบ่เป็นหยัง
แต่ว่าคัน ตรงตรงเราก็เอามือห้า งูเจ็ดไปจั่งซี้ก็ได้ค่ะ
ครับผม 7557
ค่ะ
750ก็ได้เนาะครับเนาะ
ค่ะ ๆ ๆ มันตาย ศูนย์มาก็ได้
ครับผม
ได้ทั้งหมด
เอา750หรือว่า751ครับหรือว่า 759ครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
คันถ้า FC มักชุดใดก็ซื้อชุดนั้น
ค่ะค่ะ ค่ะ
ครับผมมีอีหยังอีกครับคุณแม่บุญยั่งครับผม
แล้ว ก็บ่มีแล้วค่ะ ก็ฝันที่เน้นเน้นก็จั่งซั้นล่ะค่ะ
เน้นๆเลยเนาะครับเนาะ
ค่ะ ๆ บ่ได้ฝันส่ำนั้นก็บ่มีอิหยังดอก บ่ได้ฝันอันนี้ค่ะ
ครับ คุณแม่บุญยั่งให้เน้นๆครับ
ค่ะ ๆ
กราบขอบพระคุณหลายๆครับคุณแม่บุญยังครับสวัสดีคร
ค่ะ
ขอบคุ
ับ
สวัสดีค่ะ
ณค่ะ
ครับทีม
สวัสดีค่ะ
คุณแม่บุญยังขอบคุณ
งานบ่าวแอมโลทงนี่ก็ได้
ค่ะ
ค่ะ
ตัวเลขเด็ดกับแม่บุญยังมาแล้วครับ
ค่ะ
งวดสำคัญถูกทั้งบ้านครับงวดนี้ขอให้แสนแตกอีกครับ FC เนาะ
ค่ะ
ครับไปเบิ่งตัวเลขกันครับ ครับผมท่านผู้ชมเนาะตัวเลขของแม่บุญยั่งครับแปลเป็นเลข3ตัวไปฝาก FC ครับงวดวันที่1กุมภาพันธ์พศ2567ครับ759 759ครับแล้วก็751 751ครับแล้วก็750 750ครับ FC เนาะอายุของแม่บุญยั่งนี่47ปีครับ FC คันถ่าย FC แปลได้ตัวใดก็คอมเมนต์มาบอกบ่าวแอมเราทงนำครับ FC เนาะขอให้มีโชคใหญ่ถือลอตเตอรี่รางวัลที่1ครับงวดที่ผ่านมากับเขาจังๆครับ6161ครับท่านผู้ชมงวดนี้ขอให้แตก3ครับ FC 759 750 751ครับอายุ47ปีครับสำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเราทงกศิลา FC ไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับ แต่ยันเพิ่งไปใส่ครับ FC ยันเพิ่งไปใส่บ่าวแอมโลทงนี่มีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ บ่าวแอมโลทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐาน1 2 3 1 2 3รูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัว ลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พู ดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ